สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง <laughs> แบตเตอรี่ก็สิเอาบ่แม่นอัน memory card ก็สิเบิดพี่น้องเอ้ยไปแต่เงินหลายเนาะบ่ได้เบิดดีมื้อนี้ข้อยไปซื้อของมาข้อยก็เลยสิมารีวิวให้เบิ่งเนาะว่าได้หยังแหน่แต่มื้อนี้สิรายงานแบบเร็วๆเด้อพี่น้องจักประมาณห้านาทีเอา ห้านาทีก็พอเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ไปสองตลาดพี่น้องไปแฮมเวลแล้วก็ไปอ่า มิสซิ่งแฮมเนาะสองแฮม <laughs> ได้กินแฮมสองแฮมมื้อนี้ไปแฮมสองแฮมเนาะ อันข้อยก็ไป มื้อเช้านี่ก็ได้ของมาบ่หลายปานใดพี่น้องได้ของก็ว่าหลายก็บ่หลายก็ว่าหน่อยก็บ่หน่อยก็พอส่ำหนึ่งอะนะพี่น้องแต่ว่ามันมีของที่น่าสนใจข้อยก็เลยสิมารีวิวให้เบิ่งเนาะคันแม่นไปละ บ่ขายของนำนี่สิได้ของมาให้เบิ่งพี่น้องถ้ามื้อใดไปขายไปขายไปซื้อของนำไปขายของนำข้อยสิบ่ได้มาให้เบิ่งเพราะว่า เอาของไอ้ไอ้วางขายตลาดเลยจังซี่นะพี่น้องเนาะมามาเบิ่งกันเลยเดี๋ยวมันสิบ่มี มันมันสิเบิดเวลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันดับแรกกับหมาพี่น้องหมา ไออันนี้เป็นทองเหลืองพี่น้องอันนี้ทองเหลืองหมาตัวนี้เขาซื้อมาสองปอนด์ปกติแล้ว สิบ่ได้ราคานี้เลยพี่น้อง แต่พอดีอันยายนั่น อ่าเราขายให้สองปอนด์พี่น้องข่อยหูยี่สองปอนด์ข่อยก็ฟ้าวซื้อย่างใหญ่เลยพี่น้องอันนี้เป็นทองเหลืองเนาะ ต่อมาก็เป็นไอ้พระพี่น้อง พระองค์นี้ไอ้เป็นพระพระโสธรนะ พระพระพุทธโสธรพี่น้อง ข่อยไปเห็นอยู่ไอ้เป็นกล่องกล่องไอ้อุปกรณ์อิหยังเขาเอิ้นหยังเนาะ อยู่ในกล่องเครื่องมือนะพี่น้องอยู่ในกล่องเครื่องมือ ข่อยก็เลยไปซอยจักมีอิหยังโดนใจให้ข่อยย่างไปเบิ่งพี่น้องข่อยก็ไปสอกๆเบิ่งข่อยเอ้าพระตัวนี้ข่อยก็เลยหยิบขึ้นมาตอนแรกอันหมองนี้มีแต่ฝุ่นจับข่อยเอามาเช็ดออกนะพี่น้อง พระพุทธโสธรห้าสิบพี่เนาะองค์นี้ ต่อมากะ ไอ <coughs> เป็นพระ อันนี้เป็นพระสังกระจายพี่น้อง อันนี้บ่ฮู้ว่าเฮ็ดไอ้ทองเหลืองหรือมันเป็นไอ้ เป็นเอียงเนาะเขาเอิ้นหยังวะ บรอนซ์บ่ บ่แน่ใจว่าเป็นทองเหลืองหรือเป็นบรอนซ์ บ่แน่ใจนะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าบรอนซ์นี่เป็นภาษาไทยเขาเอิ้นอีหยังเด้อพี่น้องเนาะ คันแม่นทองเหลืองนี่ก็ brass แม่นบ่แต่ว่าบรอนซ์นี่เขาบ่จักเนาะ ไอ้เป็นภาษากระจายเนาะมาจากเมืองจีนนะท่าทาง อ่าสี่สี่ปอนด์องค์นี่สี่ปอนด์เนาะ ต่อมาก็เป็น ไอ้ ไอ้ไฟฉายไอ้ไฟตะเกียงพี่น้องตะเกียงอันนี้เป็นตะเกียงของ คนที่เขาขุด ถ่านหินสมัยตะกี้ค่อยว่าให้ฟังดูดูเนาะมันจะมีแบบ แบบอันใหญ่ๆเนาะเป็นของจริงนะพี่น้องของจริงที่เขาใส่ ด้วยการขุดถ่านหินเลยเนาะมันจะมีใหญ่กว่านี้ข่อยเอามาให้เบิ่งอยู่แต่ว่าตัวนี้มันเป็นแบบหน่อยมันก็สิเป็นแบบเดียวกันแต่ว่ามันจะมีขนาดใหญ่กว่ากันน้อยๆนี่ห้าปอนด์เพิ่นได้พี่น้องน้อยๆนี่นะคันหามาขายเฮาก็ขายได้ประมาณสิบปอนด์จังซี่เนาะ ต่อมาก็อัน ไอเป็นพระ มื้อนี้ได้แต่พระได้มื้อนี้มาได้มาสามพระ <coughs> อันนี้ก็เป็นพระเนาะอันนี้เป็นไอ้พระยกพี่น้อง พระยกอยู่ในอันรู้สึกว่าอยู่ในจอนี่จะสีอ่อนสีอ่อนแต่อยู่ทางนอกเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวเข้ม สีเขียวเขียวกูอยู่ในจอนะพี่น้อง เนาะ ไอ้สามปอนด์องค์นี้เนาะสามปอนด์เป็นยก ต่อมาก็เป็นไอ้ ไอ้ทองเหลืองคือกันเนาะ อันนี้ก็ หนึ่งปอนด์ตัวนี้หนึ่งปอนด์ <coughs> ปอนด์หนึ่งกับประมาณ สี่สิบ สองหรือสี่สิบสามหรือสี่สิบสี่นี่แหละพี่น้องอยู่ประมาณนี้เขาไม่ได้เช็คโดนล่ะ ประมาณสี่สิบสามนี่แหละกะกาเอาเนาะต่อมาก็เป็น ไอ้สร้างเนาะเป็นเข็มกลัดสร้าง ต่อมาก็เป็นไอ้ ไอ้กำไลแขน อ่าต่อมาก็เป็น เข็มกลัดพี่น้องเข็มกลัดเงินตัวนี้นะไอ้ ห้าสิบพี่บอกเขาซื้อมาแต่เป็นเงินเนี่ยเราก็สิขายแพงอยู่ ต่อมาก็เป็นสร้างพี่น้องสร้างเมืองไทย สร้างสร้าง บ่อ่าห้าสิบพี่ตัวนี้ แล้วก็เป็นแหวน เป็นแหวนคอจูมเนาะแหวนไซเลนห้าสิบพี่ อันนี้ก็เป็นแหวนไซเลนคือกันห้าสิบพี่ แหวนไซเลนนี่เขาเอามาขายสองปอนด์พี่น้องเอามาขายอยู่ร้านอยู่สองปอนด์ เขาซื้อมาห้าสิบมันสิเขาก็มาขายสองปอนด์ต่อมาก็เป็นอัมพันธ์พี่น้องอัมพันธ์นี่ก็คืออันยางใหม่เนาะยางใหม่มันได้หลายปีมารวมกันมันก็จะเป็นยางใหม่เนาะ ไอแบบนี้เข้าไปอย่างล่ะเข้าไปเจียไปอย่างแล้วอันนี้ยังบ่เจียพี่น้อง ยังบ่เจียนี่มันสีเป็นสีเข้มๆเห็นบ่ มันสิบ่มีความใสคืออันนี้อันนี้เข้าไปเจียแล้วมันก็สิเป็นใสๆเนาะหานาทีผ่านไปแล้วพี่น้องเอ้ย ต่อมาก็เป็นกล่อง เป็นกล่องพี่น้อง เป็นกล่องเป็นกล่อง เนาะ อ่าสองปอนด์ตัวนี้ ต่อมาก็เป็นลิงปิดหูปิดตาปิดปากเนาะ หนึ่งปอนด์อันนี้เนาะ ต่อมาก็เป็นไอไอเป็นจี้พี่น้องตัวนี้เป็นจี้เงินเนาะจี้เงิน หนึ่งปอนด์ตัวนี้ มันนี้ก็เป็นบรอน เป็นหมาบรอนเนาะบรอนอ่า อ่าสามปอนด์หมาตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้องไอเวลามันหน่อย <laughs> เจอกันคลิปหน้ามียังดีๆสวยๆงามๆสิมาบอกให้ฟังเดี๋ยวเขาสิไปไอเฮ็ดไอช่องภาษาไทยน้ำแน่จะหานาทีเนาะเจอกันคลิปหน้ามียังดีๆสวยๆงามๆสิมาบอกให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ